สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ หลายๆคนก็ตั้งเป้าหมายที่จะทำสิ่งต่างๆไว้ตั้งแต่ต้นปี ก็มีทั้งที่ทำสำเร็จบ้างแล้วก็ยังไม่สำเร็จบ้างใช่ไหมคะ ปอยก็มีเป้าหมายหลายอย่างที่ทำยังไม่สำเร็จค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ยังไม่หมดปี เรายังมีเวลาทำตามเป้าหมายของเราให้สำเร็จก่อนสิ้นปีค่ะ คลิปนี้มาเขียน Mind Map ตั้งเป้าหมายที่เหลืออยู่กัน แล้วมาทำให้สำเร็จก่อนสิ้นปีกันนะคะ ปอยจะเขียน mind map เป้าหมายใน iPad ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น iPad Air ห้า แล้วก็ปากกา Stylus นะคะ อันนี้จะเป็นปากกา Stylus goojodoq สิบสาม ค่ะ โดยแอปที่ปอยใช้จะเป็นแอป procreate นะคะ เปิดแอปขึ้นมาค่ะ ปอยจะเลือกขนาดกระดาษเป็นขนาด เอ สี่ นะคะ เป็นแนวนอนนะคะ นี้มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ ปอยจะเขียนแก่นแกนตรงกลางเป็นรูปน้องแมวน้ำนะคะ นี่ค่ะ วาดรูปน้องแมวน้ำมือถือธงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้น้องแมวน้ำเป็นแก่นแกนอยู่ตรงกลางภาพนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นจะเขียนตรงกลางว่า Goal ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ทีนี้มาเริ่มเขียนกิ่งแก้วอันแรกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรื่องแรกที่ปอยอยากจะทำให้สำเร็จก็คือการลดน้ำหนักนะคะ สำหรับการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ปอยตั้งมาหลายรอบแล้วค่ะ แต่ยังทำไม่สำเร็จสักทีนะคะ เพราะว่าน้ำหนักปอยขึ้นเยอะมากในช่วงโควิดค่ะ รอบนี้ก็อยากจะทำให้สำเร็จจริงๆนะคะ ต่อมาจะเป็นกิ่งก้อยค่ะ สำหรับการแยกย่อยออกไปนะคะ การลดน้ำหนักก็จะแบ่งเป็นการออกกำลังกายค่ะ และปอยก็จะแยกย่อยไปอีกเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio แล้วก็ weight นะคะ นี่ค่ะ ต่อมา การลดน้ำหนักปอยก็ตั้งใจว่าจะกินคลีนด้วยนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ แล้วก็สุดท้ายปอยก็ตั้งใจว่าจะดื่มน้ำมากๆนะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละสองลิตรค่ะ นี่ค่ะ สำหรับเป้าหมายในการลดน้ำหนักก็มีประมาณนี้นะคะ มาเขียนเป้าหมายอย่างถัดไปกันค่ะ เขียนเป็นกิ่งแก้วออกมาก่อนนะคะ อย่างต่อมาที่ปอยตั้งใจจะทำก็คือการศึกษาหุ้นค่ะ จริงๆเนี่ยปอยเล่นหุ้นมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ แต่ว่าศึกษาแค่ผิวเผินค่ะ ทำให้เล่นได้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ คราวนี้ปอยก็เลยตั้งใจจะศึกษาให้จริงจังมากขึ้นค่ะ ต่อมาจะเป็นกิ่งก้อยนะคะ อย่างแรกที่ปอยตั้งใจทำก็คืออ่านหนังสือสักหนึ่งเล่มค่ะ ปอยมีซื้อหนังสือหุ้นมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าเก็บไว้ยังไม่ได้อ่านค่ะ ก่อนสิ้นปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะอ่านให้ได้สักหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาปอยก็ตั้งใจจะดูคลิปที่มีคนสอนเรื่องการเล่นหุ้นค่ะ มีผู้มีประสบการณ์เยอะแยะเลยนะคะ ทำคลิปสอนอยู่ปอยก็ตั้งใจจะดูสักหลายๆคลิปเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่เป้าหมายอย่างถัดมากันนะคะ เป้าหมายอย่างต่อมาก็คือปอยตั้งใจจะปรับเวลานอนค่ะ ปกติเนี่ยปอยเป็นคนที่นอนดึกมากๆนะคะ ประมาณตีสามตีสี่เลยค่ะ เพราะปอยคิดว่าไอเดียมันจะลื่นไหลตอนดึกๆนะคะ แต่เวลานอนดึกมากๆเนี่ยก็ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ ปอยก็เลยอยากจะปรับให้นอนเร็วขึ้นสักนิดนึง แล้วก็ตื่นเร็วขึ้นสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกปอยก็ตั้งใจว่าจะนอนก่อนตีหนึ่งนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยปอยจะตื่นประมาณเที่ยงเลยค่ะ คราวนี้ก็ตั้งใจว่าจะตื่นก่อนสิบโมงเช้านะคะ นี่ค่ะ สำหรับเป้าหมายการปรับเวลาก็มีประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูเป้าหมายอย่างสุดท้ายกันค่ะ เป้าหมายอย่างสุดท้ายก็คือการจัดระเบียบบ้านนะคะ มาต่อที่กิ่งก้อยกันนะคะ อย่างแรกก็คือตั้งใจจะทำความสะอาดบ้านให้สม่ำเสมอขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งใจจะจัดข้าวของต่างๆให้เข้าที่นะคะ นี่ค่ะ สำหรับเป้าหมายก่อนสิ้นปีไปก็มีประมาณนี้นะคะ อาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะเราก็เหลือเวลาแค่ประมาณสองเดือนกว่าๆนะคะ ยังไงไปก็ตั้งใจจะทำสี่ข้อนี้ให้สำเร็จค่ะ ทีนี้ไปจะตกแต่ง สีเพิ่มเติมนะคะ เปลี่ยนสี background ให้สดใสขึ้นสักนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงสีให้น้องแมวน้ำค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ Mind Map ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเป้าหมายของปอยก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครมีเป้าหมายจะทำอะไรให้สำเร็จก็มาแชร์กันได้นะคะ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย มาเป็นกำลังใจให้กันในการทำเป้าหมายที่วางไว้ให้สำเร็จกันนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ